Hello สวัสดีครับมาเจอกับ Dying Light ครับกับ เขาเรียกว่าอะไร
Have I got a deal for you, friend?
มา เล่นรอ DLC นะครับมาขัดเกลาฝีมือก่อนเพราะว่ามีข่าวบอกว่า DLC ของเกมนี้นะครับกำลังจะเข้ามา ผมก็เลยโหลดกลับมาเล่นแล้วก็มาเล่น save เก่าดูนะครับว่าผมเล่นจบไปแล้วแล้วก็ ยังเหลือภารกิจเสริมอีกมากมาย ส่วนวันนี้เราจะ มีเป้าหมายคือเราจะมาเล่น ให้รอดผ่านภายใน1คืนให้ได้ครับตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3:50 นะครับก็ เดี๋ยวจะอยู่ให้ได้ถึง6 โมงเช้า ดูซิว่าในความมืดผมจะอยู่ได้ไหม ป่ะ เราต้องฟื้นฝีมือก่อนนะครับมีเวลาอยู่ไม่กี่นาทีนะครับก่อนจะมืดค่ำ ก่อนที่ปีศาจจะกลับมานะครับ ไม่ใช่ปีศาจดิศัตรูที่มันสามารถที่มันอยู่ได้แต่ตอนกลางคืนที่มันจะโผล่มาตอนกลางคืนซึ่งมันจะวิ่งเร็วและโจมตีแรงมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มฟื้นฝีมือก่อน สวัสดีครับซอมบี้สาวๆอุ้ยกระตุกเว้ย ตรงนี้กระตุก อิชโอ้โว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 ้โอ้โห มาถึงติดพิษเลย แถวนี้ไม่ดีกระตุก frame rate ตกครับ ถอยก่อน ตั้งหลักใหม่ โอเคสวัสดีครับเพื่อนหัวขาด จำได้ว่าผมเล่นครั้งล่าสุดนี่อาวุธเรา top หมดแล้ว skill เราก็ top หมดแล้ว เต็มทุกอย่างครับอัปเกรดเต็มเงินเต็มของเทพ ดูสิว่า จะอยู่รอดไหมกับการกลับมาเล่นครั้งใหม่ครั้งนี้ครับ ก็ตามนี้ อะไรจ้ามาทำไมจ้า ไปครับ ขัดเกลาฝีมือนี่ไงพุ่งชน กระโดดถีบนี่แหละท่าทัดแล้วก็โดดหลบ แล้วก็มีท่าผลักเอาเฮ้ย ฟันกวาดเรียบแล้วก็โดดถอยหลัง back step อุ๊ย อะไรอะไร อะไรจ้าหัวขาดให้หมด ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสลัมนะครับทำให้ซอมบี้มันอ่อนๆหน่อย ไม่ค่อยมีซอมบี้เก่งเท่าไหร่เหมือน เมืองหลักอีกเมืองหนึ่งจำชื่อเมืองไม่ได้แล้ว เราจะไม่ทำ quest อะไรนะครับเราจะเล่นให้อยู่ จนถึง6 โมงเช้า อาวุธจะพังก่อนปะวันนี้ ซ่อมอาวุธกดอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ในตัวผมมี ประทัดมีไฟฉาย UV มีสลิงที่จะไม่ต้องใช้นะครับส่วนอาวุธก็จะมี ปืนของเจ้าไรซ์ตัวโกงนะครับแล้วก็ ดาบ1เล่ม แล้วก็ปืนกล ประมาณนี้อาวุธมีอยู่ประมาณนี้ จะใช้อยู่ให้ได้ทั้งคืนครับ ไปลง ขัดเกลาฝีมือนิดนึง สวัสดีครับ หัวขาดไปสิ มองหน้ามองหน้า เฮ้ยไอตัวเหม็น เออชะ เฮ้ยแขนขาดมันยังสู้ได้เว้ย เฮ้ย ยะ ตัดเลียงตัวตัดเลียงตัว มา โอ้ในนี้เป็นดงเลยเว้ยอุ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 ้ย เยอะเยอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองใช้อุปกรณ์ครับ เอาประทัดไปกิน ประทัดอยู่นู่นประทัดอยู่นู่น ประทัดนี่ใช้เรียกมอน เรียกพวกซอมบี้ไปนะครับแล้วก็มีความสามารถในการระเบิดเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ไปมุงซะอย่างนั้นแหละกระจาย ปึ๊บ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปดูประทัดไปดูประทัด นั่นแหละ เรียบร้อย เฮ้ย มาดูแผนที่นิดนึงนะครับ ตอนนี้เวลา 7:30 โอเค Living Dark Area เปลี่ยนเป็นสลิงดีกว่าเรามาหัดปีนสลิงกันก่อนไม่ได้ปีนสลิงกันนานแล้ว slingshot เอาเฮ้ยไม่ใช่ slingshot อ๋อ slingshot มาอันนี้ครับ ฮึบโอเค เอามาจากไหนอะมาจากไหนมาจากไหน วิ่งไปครับ สูงมากข้างบนไปข้างบนดีกว่า สวัสดี เตรียมตัวรอ ประมาณ1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มนี่แหละไอตัว ที่เป็นสัตว์ประหลาดวิ่งเร็วตอนกลางคืนมันจะโผล่มานะครับ ช่วงนั้นแหละ เป็นช่วงที่ตื่นเต้นของเกม นี่ครับไม่ได้มา ยืนชื่นชมเมืองอย่างนี้นานแล้ว ดูสิครับ เมืองที่มีแต่ซอมบี้ เราจะขึ้นไปปีนสลิงดีกว่า แล้วเราค่อยโหนลงไป ต้องไปอย่างเท่ๆ มันต้องขึ้นเกาะสีเหลืองๆใช่ใช่จำได้อยู่ มีบันไดจะเกาะทำไมวะ ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ ใช่ป่าวะตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ไปแล้ว อู้ โอเค เลือดร้อนนี่กดตัว S นะครับเพื่อฮิว สวัสดีซอมบี้ทั้งหลาย เฮ้ยโอ้โหกำลังจะกดสวิตช์เลย เอ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่หรอก ไม่ได้สะเดาะกรนานแล้วมาลองสะเดาะกรสักหน่อย โอ้โหทีเดียวได้เลยเพราะมันเป็นมีเดียมครับ โอเพน เอาแอลกอฮอล์เอา coffee นี่เอาไปขายได้นะถ้าจะไม่ผิดปึ๊บ เราแถวนี้ปีนไม่น่าสะดวกนะต้องเข้าไปที่สลัมกว่านี้ ซึ่งในตัวที่มันจะสู้กับเราเนี่ยมันปีนป่ายได้เร็วมาก ฮึบ โอเค ทางไหนดี ฮึช ฮึบ โอ้กระตุกนิดนึง โอ้ achievement ด้วยวะ ฮึบ โอ้หล่น ฮึบ โอเค ฝึกซ้อม running ครับ ฮึบ ฮึบ สวัสดีครับ ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกลเว้ย ไม่กล้ากระโดดเลย ไปทางไหนดี ทางนี้แหละ ฮึบ เมื่อไหร่จะมืด ว้าว ฮึบหล่นแน่เลยนานว่าแล้วจำได้ เสียงนี้มันจะเรียกพวกซอมบี้สายวิ่งมานะครับ การทำเสียงดัง โอ้ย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 ปีนปีนปีน เสียงนี้มาก่อนเลยยังไม่เห็นตัว เราต้องพร้อมรบนะครับเราจะมี เป้าหมายคือการสู้กับตัวปีศาจ อย่างที่บอกไว้แต่ตอนต้นคลิป
Io speaking.
เอา แล้ว
Just wanted to remind you to not be playing heroes in the dark, huh?
อีก1 ชั่วโมง ครับ
Get back here or find a safe house. You've got about 1 hour.
1 ชั่วโมงในเกม เราจะได้พบกับ สิ่งที่เรา เฝ้ารอ ก่อนจะไป ซื้อภาค DLC เพิ่มมา เราก็ต้องกลับมาฟื้นฝีมือหน่อย รู้สึกว่าจากการอ่านข้อมูลนะครับตัว DLC ภาคใหม่เนี่ย จะมีเนื้อเรื่องที่ แตกต่างออกไป มี สิ่งต่างๆเพิ่มเข้ามาเช่นขับรถอะไรเช่นนี้ ซึ่งก็คงจะตื่นเต้น แน่นอนมันต้องมีแบบพวกซอมบี้วิ่งตามรถอะไรอย่างเงี้ยนะ เราอยู่ข้างบนดีกว่านะ ฮึบ จะได้เห็นทิวทัศน์ของพวกสัตว์ประหลาด พวกซอมบี้ โอ๊ยโอ๊ย ทำไมแถวนี้ นี่เรากระโดดมาย่านที่ไม่มีตึกเลยเนี่ย ไปเลยสไปเดอร์แมน ใกล้ยัง ตอนนี้ อีก3 นาทีถึงเวลา2 ทุ่ม และมันจะออกล่าแล้ว เราจะต้องสู้มันครับเราจะไม่หนี สู้ด้วยอาวุธอันนี้ มาเซ่เดี๋ยวกันนะ ขอดู damage ก่อนนะอาวุธอันนี้ โจมตี 1,400 นี่900 premium katana handling 93 handling เอา handling ดีกว่า เราใช้อันนี้ดีกว่า มาเข้ามาเลย ไอ้พวกปีศาจ มืดเร็วมืดเร็ว ปาประทัดไปหน่อยเรียก แขกเรียกแขก เรียกแขกเรียกแขก เรียกแขกเรียกแขก อ้าวเราจะไฟฉายแล้ว ยังไม่ถึงเวลานะ ก่อนนะพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนวะ ฮึบ ไปดูพระอาทิตย์ตกกันดีฝ่า โอ้มองไม่เห็นนะ ไกล ฮึบ เราต้องรีบเปลี่ยนเป็นสลิงโอเค โอ้พระอาทิตย์มองไม่เห็นนะจากตรงนี้ ยืนทำอะไร หลบไป คนจะมายืนชมพระอาทิตย์
This is the tower.
เอา แล้ว
If you still haven't made it to someplace safe,
เริ่มเวลาผจญภัยนะครับ
do it now.
มา รอเวลารอเวลา เรียกแขกเรียกแขก มาหน่อยสิจ๊ะ สวัสดีครับ มืดแล้วเว้ย มาแล้วเริ่มมาแล้ว มา ข้าจะใช้จุดนี้แหละ ยืนสู้กับพวกเจ้า ขึ้นมาเก่งจริงมึงขึ้นเก่งจริงมึงขึ้นมา ไป ลงไป ยี่อย่าแย้ง เอามือมึงไปด้วยเอามือมึงไปด้วย ถีบมือไม่ได้เว้ย เรียกแขกหน่อย เรียกแขกเรียกแขก สวัสดี ตัวนั้นไปไหนวะ หรือว่ายังไม่มืดพอมันไม่ได้ออกตอน2 ทุ่มใช่ไหม ดูก่อนนะ ตอนนี้เวลา สองทุ่ม43 ครับ มันกำลังจะปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาเลย อะไรเนี่ยฮะ มีถังไว้กำบังครับ เอาแล้วเกมมันเริ่มมืดแล้ว ไฟฉายเปิดไงวะ สไลด์ โอเคกดตัวทีคือเปิดไฟฉาย มา ตื่นเต้นตื่นเต้น เมื่อก่อนก็เคยดวลกับมันอยู่อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เล่นแล้วไงเรามากลับมาเล่นใหม่แล้วต้องเรียกขวัญกำลังใจเรากลับมาในการสู้กับไอ้ตัวใหญ่ๆ หรือตัวที่มันวิ่งเร็วตัวนั้น เอาแล้วนาฬิกาเตือนแล้ว มาแล้วครับ เรียกแขกหน่อยเป็นไง Night coming Agility and Power Point คูณ2นะครับเก็บเลเวลได้คูณ2ตอนนี้ แต่เราเลเวลตันแล้วไง นั่นไงเห็นสัญญาแล้วมานี่เร็ว Hey you สวัสดีเพื่อน อุ้ยมากันแล้ว มากันแล้ว มาสิจ๊ะ มา หลังชนฝา มันไปไหนกันแล้ววะ มันเข้าไปในบ้านเหรอ กูอยู่ข้างบน กูอยู่ข้างบนเว้ย ไอเราก็ป๊อตไม่อยากลงข้างล่าง ปึ๊บ ต้องลงไปเจอพวกมันใช่ไหม ไหนวะ ออกมาเลย มันเห็นแล้วเว้ยมันเห็นแล้วเว้ย ฮึบ เอาละไปตั้งหลักเราไปตั้งหลัก มาเลยมา ให้หมด เอาตัวใหญ่ๆหน่อยนี่ไงตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ เอ้ย มาดิมึง เอ้ย ฟัน ฟันไม่เลี้ยง อะไร หล่นไปสิมึง มาเลยโธ่ เอ้ย <laughs> เจอไฟฉายพลังไฟฉายแสงอาทิตย์เข้าไป เอ้ย มาครับมาครับ อยู่ข้างบนเนี่ยแหละได้เปรียบครับ อะไรจ๊ะ เรารักไก่ครับ สวัสดีครับ โอ้โหขาดครึ่ง อ้าว หมด ซะอย่างนั้นแล้วก่อนนะตอนนี้กี่โมง 3 ทุ่มเอง ชิบหาย กลายเป็นกำจัดหมดแล้ว เพลสูตรเอ็ดวาร์ด หลบหนีเรียบร้อย เราไม่หลบหนีแล้ว มาเลยมา ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนฮะมึงอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน หิวแป๊บหิวแป๊บ อยู่ไหนมึงอยู่ไหน อือหือ ไหนมึงเรียกเพื่อนมึงมา มึงเรียกเพื่อนมึงมามึงเรียกเพื่อนมึงมา ขอเยอะๆ ไหนไหนไหนอยู่ไหน ออกมาสิวะ อะไรอะไรมาร้องทำไม อะไรอย่าตบข้างหลังดิ มากูบวกแล้วกูลงมาบวกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลุมมันลุมมันลุมไม่ดีไม่ดี ฮึบ โอเค ต้องอยู่อย่างนี้โอ้โห มาดิมา โอ้โหหน้าหลังเลยทีนี้ มาปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาจ้า ไหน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  มาสิจ้ามาสิจ้ามาสิจ้าไอตัวสัตว์ประหลาดนั้นอยู่ไหน เอ้ย เติมเลือดแป๊บ อ้าว มาให้หมด ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ได้เปรียบไง เอ้ย ไอตัวใหญ่อยู่ไหนวะ เอ้ย เป็นอะไรกันเนี่ยพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย ดิ้นกันทำไมดิ้นกันทำไม เอ้ยเอ้ย มันตีเราแรงมาก ไอตัวพวกนี้ ชิบหายหนีรอดอีกเราต้องการให้ดาวมันเต็มอยู่อยากเจอเยอะๆ เฮ้ย ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะ อาวุธจะพังอาวุธจะพัง ซ่อมแป๊บ ฮึบซ่อมแป๊บ เฮ้ย อาวุธจะพังเข้าใจไหม ขอซ่อมแป๊บสิ ซ่อมอาวุธ กำลังมามันกำลังมา ฮึบ ไหนวะ เอ้ย เอาไปกิน โอ้ โห โอ้ จะตายแล้วจะตายแล้ว มาดิมา อะไรเล่าอะไรเล่า อะไรอะไร มาข้างหน้าได้แต่อย่ามาข้างหลังกูเห็นนะ กูเห็นนะมึงมาข้างหลังเนี่ย มาครับมา อะไรจ๊ะโอ้โหโอ้โหแม่งตีรัว จะดิ้นทำไมจะดิ้นทำไม หมั่นไส้มานานแล้ว เยอะใช่ไหม เอาประทัดไปกิน รอโดยประทัดก่อน เอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เติมเลือดแป๊บ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ โอ้โหเยอะมากตัดคอขาดตัดคอตัดให้หมด ฆ่าแม่ง เจ๋งเหรอมา จะอยู่ถึง6 โมงไหมเนี่ยหรือจะเบื่อก่อน แม่งมีแค่ฟันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้กี่โมง ตี 2แล้วโอเค เอาให้ถึง6 โมงครับ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา3 ดาว3 ดาวตอนนี้ ศัตรูตรวจจับเราอยู่ที่3 ดาวครับ เราต้องการ4ครับ นี่ไงมา ว้าว ฮึบเรียกประทัดศัตรูเรียกศัตรูมา เรื่อยๆเห็นนะเห็นนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เลือดลดโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หันมานี่หันมานี่ หันมานี่ให้หมดพวกมึง เปลี่ยนอาวุธดีกว่าเพื่อความสะใจ มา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  ไม่สะใจป่าวะเนี่ยหรือว่ายิงไม่ทัน เอ้ย ตาย มาดิมา โอ้โหปืนมันไม่รัวว่ะ ปืนมันไม่รัวพอ เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ โอ้ย อะไร เฮ้ย4 ดาวแล้วเว้ย ตอนนี้4 ดาวแล้ว นั่นแหละเป้าหมายของเราครับ อยู่ให้รอดถึง6 โมงแล้วก็ ทำศัตรูให้พบเห็นเรา4 ดาว โอเคเติมเลือดแล้วมาบูต่อบูต่อ เอาปืนไลท์ดีกว่า โอ้โห โอ้ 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 โอ้โหเกือบตาย มานี่ปืนของไลท์ปืนของตัวโกง แมงกากเอามีดดีกว่า มาครับเราต้องอยู่ในตำแหน่งที่ ชนะขาด โอเค อุ้ย ตกกระจาย นี่ไงสองแม่งเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยวะ มา ตอนนี้มาอย่างมากมาย ล้นหลามดังที่เราต้องการครับ โอ้โหแม่งวิ่ง ไหนวะ อิช ไม่ตายอีกแขนขาด มึงโผล่ขึ้นมา มึงโผล่ขึ้นมา มาเด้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  โอ้โหแม่งตบกูได้อีก มันไม่กลัวแสงอาทิตย์ได้ไงวะ ฮะ ฮึบ ย่า เรียบร้อย6 โมงแล้วใช่ไหม โอ้โหเวลาช่วยเราไว้ครับ ที่จริงก็สู้ต่อได้นะ โอเค บรรลุเป้าหมายสักที ฮึบ โอเค อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราทำได้ครับเรายังพอกลับไปเล่นได้ฝีมือเรายังพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่บ้างนะ ก่อนที่จะซื้อ DLC นะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับใน DLC ของเกม Dying Light นะครับ ส่วนวันนี้ รุ่งอรุณเบิกฟ้านภาโบยบิน <laughs> พูดรู้เรารู้อายุเราเลยโอเค ขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าใน DLC นะครับวันนี้เรามาแค่นี้แหละ ทดลองฝีมือไปแล้ว บ๊ายบาย ยูฮู